สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ซุปเปอร์สตาร์น้อย ขวัญใจมหาชนหรือ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และ FC บอสโจ FC เสียนนท์เพาะและ FC ลุงอ้วนชวนคุย สำหรับคลิปนี้ส.โรจน์อุบลก็จะมาพูดมาเล่า <coughs> กับผลงานที่ น้องอุ๋งอิ๋งของเราที่ได้ไปทำการแสดงมา และสำหรับข่าวดี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเราก็มีบทเพลง ประกอบ <coughs> ภาพยนตร์คือเพลงคายอ้อ แต่ตอนนี้บอสโจยังไม่ให้ร้องรอให้ หนังคายอ้อฉายก่อน คือจะทำการฉายในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ปี หกแปด คือปีนี้ ถึงจะได้ร้องเพลง คายอ้อ สำหรับเพลงคายอ้อ คงจะสนุกสนานมาก ก็รอ ชมรอฟังนะครับสำหรับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่าน และสำหรับผลงานการแสดงมาเมื่อคืนนี้ ที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ปรากฏว่า FC น้องอุ๋งอิ๋งและ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็หลั่งไหลให้มากัน มา ให้กำลังใจต้อนรับเป็นจำนวนมาก สำหรับค่ำเมื่อคืนที่ผ่านมา และสำหรับค่ำคืนนี้ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและ คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้เดินทาง มาทำการแสดงอยู่ที่บ้าน ตับเต่า ตำบลขอนแก่นอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับและก็ขอเรียนเชิญพ่อพ่อแม่แม่บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด หรือตำบลขอนตำบลขอนแก่น ก็มาให้กำลังใจคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงและซุปเปอร์สตาร์น้อยของเรานะครับสำหรับค่ำคืนนี้สำหรับคลิปนี้สโลบนก็ขอฝากไว้แค่นี้ขอขอบคุณครับสวัสดีครับผม